ประโยคแบบนี้ต้องใช้ make หรือว่าใช้ do นะครับ วันนี้จะมาสอนใช้ make กับ do ง่ายๆนะครับ มาดูว่าแต่ละประโยคเนี่ยใช้ยังไงนะครับ แล้วก็แปลว่าอะไรบ้างนะครับ มีคำถามง่ายๆ ห้า ข้อให้ฝึกทำเหมือนเดิมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ข้อแรกครับ I need to blank a phone call to my friend ต้องใช้อะไรครับ Make a phone call หรือว่า do a phone call เคยคุ้นๆไหมครับ น่าจะเป็นคำไหนตอบข้อ ข้อ A ถูกต้องนะครับ I need to make a phone call to my friend แปลว่าอะไรครับ ฉัน ฉันต้องโทรหาเพื่อนนะครับอ่าสำนวนในข้อนี้คือ make a phone call นะครับ แปลว่าโทรหานะครับ อย่างข้อนี้คือ make a phone call to my friend ก็คือโทรหาเพื่อนนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม She is making a phone call to her boss. เธอกำลังโทรหาเจ้านายนะครับ คือโทรออกไปหาใครบางคนนะครับ อันนี้ก็โทรหาเจ้านายนะครับ หรือ He made a phone call to cancel the meeting. เขาโทรไปนะครับ ยกเลิกการประชุม โอเคนะครับ ตรงนี้ใช้ make นะครับ ไม่ใช่ do make a phone call แปลว่าโทรหานั่นเอง ข้อ สอง ครับ She has to blank a decision by tomorrow. ต้องใช้อะไรดีครับ น่าจะเป็น make a decision หรือว่า do a decision ครับ คุ้นคุ้นไหมครับสำนวนนี้ ต้องใช้อะไรครับ make หรือว่า do ตอบข้อ ข้อ A ถูกต้องนะครับ She has to make a decision by tomorrow แปลว่าเธอต้องตัดสินใจภายในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ข้อนี้ใช้สำนวน make a decision แปลว่าตัดสินใจนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติมก็เช่น He made a quick decision แปลว่าเขาตัดสินใจโดยไม่ลังเลนะครับ A quick decision ก็แปลว่าตัดสินใจแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ I don't like making hasty decisions. ฉันไม่ชอบการตัดสินใจแบบเร่งรีบนะครับ hasty ก็แปลว่าแบบรีบร้อนนะครับ ต้องรีบทำ อยากมีเวลาคิดๆให้มันชัดเจนให้มันชัวร์ก่อนค่อยตัดสินใจนะครับ ไม่ชอบแบบนี้เลย ไม่ชอบ hasty decisions นะครับ โอเค ข้อนี้ครับ make a decision แปลว่าตัดสินใจใช้ make นะครับ ไม่ใช่ใช้ do ข้อ สาม ครับ They are blank the work together. ต้องใช้อะไรครับ making the work หรือว่า doing the work น่าจะเป็นอะไรครับ making หรือว่า doing ครับ สำนวนนี้ ตอบข้อ ข้อ B ถูกต้องนะครับ They are doing the work together แปลว่าพวกเขากำลังทำงานด้วยกันนะครับสำนวนนี้คือ do the work นะครับทำงานเนี่ยเราใช้ do นะครับ ไม่ใช่ใช้ make นะครับ ใช้ do the work แปลว่าทำงานนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม I need to do some work before going home. ฉันต้องทำงานบางอย่างนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้าน Do some work นะครับ ก็แปลว่าทำงานอะไรบางอย่างนั่นเอง do แล้วก็ work นะครับ ต่อมา I prefer doing my work at night when it's quiet. ฉันชอบทำงานตอนกลางคืนนะครับ ตอนที่มันเงียบๆ มีใครเป็นบ้างไหมครับ บางคนชอบทำกลางคืนเหมือนผมนะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยมันมีสมาธิดีมันเงียบนะครับ เป็นคนที่ตื่นเช้าแล้วจะรู้สึกเพลียนะครับ บางคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนชอบทำงานตอนเช้า เพราะว่ามันสงบ มันอากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับ ก็ต่างกันไป แต่ข้อนี้ครับใช้ do the work นะครับ แปลว่าทำงานนั่นเอง ข้อ สี่ ครับ You need to blank a choice about which college to attend. น่าจะใช้อะไรครับ อันนี้ make a choice หรือว่า do a choice น่าจะเป็น make หรือ do ครับ ตอบข้อ ข้อ A ถูกต้องนะครับ You need to make a choice about which college to attend แปลว่าอะไรครับ คุณต้องเลือกวิทยาลัยที่จะเข้าเรียนนะครับอ่าข้อนี้ใช้สำนวน make a choice นะครับ แปลว่าเลือกนั่นเอง ต่างกับ make a decision นะ อันนั้นคือตัดสินใจนะครับ อันนี้ make a choice ก็คือต้องเลือก อาจจะมีมหาลัยนะครับ ให้เลือก สองสาม ที่นะครับ ก็ต้องเลือกว่าจะเรียนที่ไหน จะสมัครที่ไหนนะครับ โอเค ตัวอย่างเพิ่มเติม It's time to make a choice. ถึงเวลาต้องเลือกแล้วนะครับ อันนี้อาจจะได้ยินถ้าใครดู The Voice นะครับ กรรมการจะพูดคำนี้นะ It's time to make a choice นะครับ ต้องเลือกแล้วครับว่าจะเลือกโค้ชคนไหนนั่นเองนะครับ หรือ She made a good choice. เธอเลือกได้ดีนะครับ โอเค Make a choice นะครับ แปลว่าเลือกนั่นเอง Make a good choice ก็แปลว่าเลือกได้ดีนะครับ ข้อสุดท้ายครับ It's important to blank exercise regularly. ต้องใช้อะไรครับ Make exercise หรือว่า do exercise ครับ ต้องใช้คำไหนคุ้นๆไหมครับ exercise make หรือ do ตอบข้อ ข้อ B ถูกต้องนะครับ It's important to do exercise regularly แปลว่า การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ข้อนี้ใช้ do exercise นะครับ แปลว่าออกกำลังกายนั่นเอง ใช้ do นะครับ ไม่ได้ใช้ make นะครับ do exercise ตัวอย่างเพิ่มเติมก็เช่น He prefers to do yoga instead of running. เขาชอบเล่นโยคะมากกว่าการวิ่งนะครับเนี่ยโยคะ แม้ว่าเราจะเรียกว่าเล่นโยคะเนาะ แต่ว่าภาษาอังกฤษก็จะใช้ do yoga นะครับ ไม่ได้เป็น play นะครับ ไม่ใช่ play yoga do yoga นะครับ มีใครชอบเล่นโยคะหรือเปล่านะครับ หรืออันนี้ครับ We do Pilates together every day. เราเล่นพิลาทิสด้วยกันทุกวันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ เล่นนะครับ แต่ภาษาอังกฤษก็ใช้ do นะครับ แล้วก็ตามด้วยกิจกรรมนั้นๆ เช่น do Pilates นะครับ do yoga อันนี้ครับ we do cardio exercises every evening แปลว่าเราออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอทุกเย็นนะครับ ใช้ do exercise นะครับ มาดูกันครับคำว่า make ใช้กับอะไรบ้างครับ อันแรกคือ make a phone call แปลว่าโทรหานะครับ เช่น She is making a phone call to her boss. เธอกำลังโทรหาเจ้านายของเธอนั่นเอง อันนี้ครับ make a decision ตัดสินใจนะครับ เช่น He made a quick decision. เขาตัดสินใจโดยไม่ลังเลนะครับ แบบไม่ลังเล แล้วก็สุดท้าย make a choice แปลว่าเลือกนะครับ ต้องเลือกอะไรอะไรอันหนึ่งเนาะ เช่น It's time to make a choice ถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้วนะครับ Do ใช้กับอะไรบ้างครับ อันแรกคือ do the work แปลว่าทำงานนะครับ เช่น I need to do some work before going home. ฉันต้องทำงานบางอย่างนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านได้นั่นเอง do some work อันนี้ก็ do exercise นะครับ ออกกำลังกายนะครับ ใช้ do นะครับ แม้ว่าจะบอกว่าเล่นก็ตามเนาะ แต่เราจะบอกว่า do นะครับ do exercise เช่น We do cardio exercises every evening. เราออกกำลังกายแบบ cardio ทุกเย็นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ มีใครตอบถูกทั้ง ห้า ข้อไหมครับ หรือมีสำนวนไหนที่เราเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกก็พิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้นะครับ มีการบ้านหนึ่งข้อครับ บอกว่า you have to blank your choice นะครับ ต้องใช้อะไรครับ make your choice หรือว่า do your choice พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตามให้กับช่องของเรานะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนในการฝึกใช้ภาษาอังกฤษครับ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ